ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาแก้ปัญหากันนะครับ เกี่ยวกับ ซี่ลวดนะครับ ซึ่งมันหักบ่อยนะครับ จริงๆแล้วถ้าใช้งานปกตินะครับ มันก็จะไม่หักนะครับ ก็จะใช้งานได้นานนะครับ แต่ว่า ล้อนี้นะครับเป็นล้อของรถพ่วงข้างนะครับ เป็นรถซาเล้งนะครับ ซึ่งรับน้ำหนักมากนะครับ เป็นรถไอติมนะครับ รถไอติมก็ ถังไอติมก็ อัดน้ำแข็งนะครับ อัดน้ำแข็ง ซึ่งหนักมากครับ2ถังนะ ก็ให้พนักงานไปขายนะครับ ซึ่งกลับมานะครับล้อบิดๆเลย ก็มาเช็คดูนะครับก็คือ ซี่ลวดนะครับหักกระจุยแล้วครับเนี่ย ยังดีนะครับที่กลับมาบ้านได้ ยังมีอีกข้างหนึ่งครับซึ่งยังดีอยู่ ซึ่งมันรับน้ำหนักเยอะนะ ก็ทำให้ซี่ลวดนะครับหัก กระจุยแล้วครับกี่ซี่ไม่รู้เนี่ยหลายซี่1 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7เกือบ10ซี่นะครับเกือบ10ซี่ หักไปได้นะหักได้ยังไงครับ10ซี่ กลับมาได้นี่ก็ถือว่าบุญแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็มา modify กันครับว่ามันจะใช้งานได้นานขนาดไหนนะครับ ก็มีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะ เราก็มาหาวิธีการแก้ปัญหากันนะครับสำหรับ รถ มอเตอร์ไซค์นะครับพ่วงข้างนะครับที่ใช้ ล้อพ่วงข้างนะครับแล้วเกิดปัญหานะครับซี่ลวดหักบ่อยนะครับ เนื่องจากการรับน้ำหนักนะครับของ รถพ่วงของเรานะครับ เมื่อการรับน้ำหนักมากๆนะครับ ก็จะเกิดซี่ลวดนะครับซี่ลวดมันจะหักบ่อย แต่ว่าในส่วนของเรานะครับ เราจะใช้ เป็นล้อเม็กนะครับ แต่ว่าล้อเม็ก ที่เรา ถอดออกมานะครับ ยางมันระเบิดนะครับนู่นยางห้อยเต็ม ยางมันระเบิดนะครับ เราก็เลยเอาล้ออะไหล่นะครับ ไปเปลี่ยน ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะต้องเปลี่ยนกลับนะครับ เพราะว่าใส่ล้ออะไหล่เพื่อกลับบ้านให้ได้เท่านั้นนะ นี่ก็ยังรอซ่อมอยู่นะครับ รอซ่อมอยู่เป็นรถพ่วงข้างนะ ซึ่งอีกคันนี้ก็พนักงานก็เอาไปใช้นะ อันนี้เราก็มาดูนะครับ วิธีการที่เรา modify ไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ปัญหานะครับปัญหาสำหรับรถพ่วงข้างนะครับ ที่รับน้ำหนักมากๆนะครับ มันก็จะเกิดปัญหานะครับซี่ลวดหักบ่อยนะครับ ซึ่งเราจะต้องเสียเวลานะครับ มา ตั้งศูนย์แล้วก็เปลี่ยนซี่ลวดใหม่นะอันนี้เราก็ เชื่อมนะครับเชื่อมก็ใช้วิธีนะครับเชื่อมซี่ลวดนะครับเข้าด้วยกันนะ เอาซี่ลวดที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัดครึ่งนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่แล้วก็มาเชื่อมนะครับ ใช้งานชั่วคราวได้ครับอันนี้ก็เป็นล้อสเปร์นะครับไม่ใช่ล้อจริงนะ แก้ขัดได้นะครับเวลาเกิดปัญหานะ ล้อนี้นะครับเราก็ได้ modify เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็จะลอง test ดูนะครับว่ามันใช้งานเกิน6เดือนนะครับถ้าเกิน6เดือนนะถือว่าผ่านแล้ว ถ้าซี่ลวดไม่หักเลยนะ ซึ่งมันหักบ่อยครับหักบ่อยนี่เราก็เปลี่ยนบ่อยเหมือนกันนี่รอยเปลี่ยนใหม่นะอันนี้ของใหม่เลยนะเนี่ย ของใหม่นี่ขี่ได้ ประมาณ เดือนกว่านะเดือนกว่าน่าจะได้นะ ก็หักแล้วหักอีก เปลี่ยนไปหลายรอบแล้วครับ เปลี่ยนไปหลาย ล้อแล้ว เนี่ยอันนี้ก็ ล้อไหลนะครับที่เราทำไว้นะครับ ก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก นี่รอยซี่ลวดเก่า ก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ซ่อม ซ่อมจนไม่รู้จะซ่อมยังไงนะครับเกี่ยวกับซี่ลวดนะครับเพราะว่ามันรับน้ำหนักเยอะนะแต่ถ้าเป็นล้อเม็กนะครับตัดปัญหาไปเลย นี่เราก็ได้ ใช้ล้อเม็กนะครับล้อเม็ก อันนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องซี่ลวดครับที่แรกก็ซี่ลวดก็หักบ่อยเหมือนกันนะ จริงๆแล้วล้อนี้นะครับเราจะเอามาใส่ด้านข้างนะครับของรถอีกคันหนึ่งนะครับซึ่ง มันจอดอยู่นะก็ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ เลยพอดีว่าเราจะ test ตัวนี้พอดี โดยที่เรายังไม่เปลี่ยนซี่ลวดนะ โดยที่เราจะไม่เปลี่ยนซี่ลวดของล้อนี้นะครับเราจะเอายางนอกนะครับมาใส่ล้อที่เรา modify ไว้นะครับ ก็ง่ายๆครับ หาเหล็กเส้นนะครับเหล็กเส้นแบนนะครับมา เชื่อมนะครับวงล้อวงในครับเป็นวงกลมนะ ตั้งให้ดู เชื่อมเป็นวงกลมแล้ว ถ้ามันเชื่อมยากนะครับเราก็ตัดครึ่งนะครับตัดครึ่ง แล้วก็เช็คแล้วก็หมุนแล้วก็ใส่เป็นวงกลมนะครับแล้วก็มาเชื่อมติดต่อกันสองชิ้นนะครับด้านซ้ายด้านขวาเชื่อมให้มันรอบนะครับ รอบวงล้อด้านในแล้วเนี่ยรอบ เสร็จแล้วนะครับเราก็หาเหล็ก ตัดเหล็กนะครับตัดเหล็กแล้วก็เชื่อมกับ วงล้อด้านในนะครับเหล็กที่เราเชื่อมไปแล้วนะ แล้วก็มาเชื่อมตัวนี้ทำเป็นรูป ตัว U หรือตัว V นะครับเอาไว้สำหรับดันล้อนะครับ เหล็กชุดนี้นะครับจะไม่เชื่อมติดกับเหล็กวงล้อด้านนอกแล้วก็วงล้อด้านในนะครับอันนี้คือแยกอิสระจากกันแล้ว เพียงแค่เราใช้ เหล็กเส้นนะครับเชื่อมเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ใช้ตัวยันนะครับเนี่ย ยันด้านข้างด้านข้างนี้ เวลาเกิดปัญหานะครับซี่ลวดหักนะครับถ้าขี่รถปกตินะครับถ้ารับน้ำหนักเยอะๆซี่ลวดหัก มาไม่ได้ครับล้อพับไปแล้ว เพราะว่ามันรับน้ำหนักเยอะนะครับ ก็เลยต้องใช้เหล็กตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วยนะครับ modify ช่วย ก็ช่วยได้อยู่นะช่วยได้อยู่ ก็ลองดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า ผมจะลอง test นะครับ ผมจะลอง test นะครับ 6 เดือนนะครับ ถ้า 6 เดือนผ่านนะครับ ซี่ลวดไม่หักเลยนะฮะแสดงว่าโอเคครับใช้ได้เดี๋ยวเราก็จะทำเราก็จะใส่ตัวอื่นต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นรถพ่วงข้างนะครับ จะมีตัวที่จะต้องทำนั่นก็คือล้อหลังนะครับ ล้อหลังกับ ล้อพ่วงข้างนะครับ ซึ่งล้อเม็ก เรามีไม่เพียงพอนะครับ เราซื้อมาแค่300เองตอนนี้ก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว ต่อไปก็จะไม่ใช้ล้อเม็กนะเพราะว่ามันแพงครับ ราคาแพง ไปหาซื้ออะไหล่มือสองก็ค่อนข้างที่จะยาก มือสองก็ตก อยู่หลายร้อยเหมือนกันนะ แต่นี้ครับ ฟรีครับ เก็บอุปกรณ์ใกล้มือนะครับ มาทำ มีเหล็กอยู่แล้วนะครับ ก็ เอามาตัดนะครับ แล้วก็มาเชื่อม ง่ายๆครับแค่นี้ แต่ขอเปลี่ยนล้อยางนะครับ จากล้อที่ซี่ลวดหักนะครับ มาใส่ล้อนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่รถนะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนยางนะครับ เอายาง ของล้อที่ซี่ลวดหักนะครับ มาใส่ ล้อที่เรา modify ไว้นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยครับ อันนี้เราก็มาทำการเติมลมนะครับ นี่ปั๊มลมก็ modify ไว้นะจากคอมเพรสเซอร์เก่า ก็มีประโยชน์ครับ เป็นคอมเพรสเซอร์จาก แอร์เก่านะครับ ถอดออกมาครับ ก็เอามาทำปั๊มลม มันก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักหน่อยนะครับ คือเราเพิ่มเหล็กเข้าไปนะ ตกใจหมดเลย จุกหลุด โอเคครับ เรียบร้อยสำหรับการ เปลี่ยนยางนะครับมาใส่ ล้อ modify ของเรานะครับ ป้องกันซี่ลวดหักนะครับ save ในเรื่องของการ ขับขี่ไปนะครับ แล้วก็เกิดซี่ลวดหักนะครับ ถ้าหักกลางทางนะครับ หักเยอะๆนะครับ ก็จะทำให้ล้อนะครับบิดได้นะ อาจจะพับไปเลยนะครับ ถ้ามันหักหมดนะแล้วก็ขี่ไปไหนไม่ได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวขอใส่กันนะ แล้วจะลอง test ดูนะครับว่ามันใช้งานได้นานเท่าไหร่ ถ้าผ่าน 6 เดือนนะครับ เราก็จะทำตัวอื่นต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการ save เงินในกระเป๋าอีกทีนะ